สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ล้างไพ่ เปิดไพ่นะคะ เป็นแนวทาง ของคนเกิดวันที่ เก้า เมษายนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ศาสตร์การดูดวงไพ่ยิปซี มาช่วยเปิดไพ่เป็นแนวทางสำหรับวันคนเกิด เก้า เมษายนด้วยนะคะ เราทำเป็น คลิปดูดวงเป็นแนวทางสร้างบุญกุศลไปด้วยกันนะคะ เนาะ ว่างก็จะเปิดให้นะคะทุกคน ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้เปิดนะคะ เนื่องจาก แม่หมอมีงานเยอะมาก เป็นเจ้าของร้านนวด แล้วก็เป็นหมอเส้นแก้อาการค่ะ อยู่แถบอำเภอกันทรลักษ์นะคะ นะคะ วันนี้จะตัดไพ่เนาะ ว่าวันนี้ จะเป็นยังไง ไพ่จะบอกเรื่องอะไร อืม การลงทุน หรือทำงานเกี่ยวกับหมู่คณะหรือกลุ่ม หรือ อ่า เพื่อนที่ร่วมงานร่วมลงทุนก็ อ่า รู้สึกว่าจะแฮปปี้นะคะ จะดี เหมือนว่าได้รับชัยชนะ เหมือนว่าได้รับพรจากสวรรค์นะคะ ประสบผลสำเร็จ เหมือนว่าจะ ได้สิ่งดีๆนะคะ ใบแรกเนาะ ใบแรกขึ้นมาก็คือแบบ อันนี้น่าจะเป็นคนที่ทำอะไรกันเป็น หมู่คณะเป็นทีมหรือเป็นหุ้นส่วนนะคะ ให้ไพ่เปิดเองจ้า เปิดให้หน่อย สำหรับคนเกิด เก้า เมษายนนะคะ ตัวคนเกิด เก้า เมษายนนะคะ อืม ไขกุญแจชีวิตสิ่งที่ติดขัดก็จะได้คลายออกนะคะ ถือว่าดีนะคะ เนาะ อะไรที่ติดติดขัดขัดก็จะได้คลายออกนะคะ เหมือนว่าทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันที่เก้านะคะ เก้า เมษายนนะคะ อืม มีความอิ่ม มีความดีอกดีใจสำหรับวันนี้นะคะ อ่า จะได้รับข่าวดีนะคะ ชีวิตจะดีขึ้นสำหรับคนเกิดวันที่ เก้า เมษายน จะได้เดินทาง จะได้เดินทาง นะคะ จะ จะทุกอย่างจะประสบ ผลสำเร็จกับการเดินทางนะคะ อืม ชื่นมื่นชื่นอกชื่นใจสมหวังทุกอย่าง แฮปปี้ทุกอย่าง นะ ราชินีถือคทา โอ้วันนี้ไพ่คนเกิดวันที่เก้าหรือใครจะไปไหนในวันที่เก้านี่เป็นวันที่ดีมากเลย การลงทุนก็ดีการเดินทางก็ดีปัญหาชีวิตแก้ไขไม่ได้ก็ดีนะคะ อืมวันนี้ดีนะ ใครเกิดเก้าเมษาบ้างดูคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังเจริญโอ้สิบหมายแต่ว่าต้องระวังคนคิดไม่ดีนะคะ หรือโดนหักหลังให้ระวังเรื่องนี้ทำอะไรก็รอบคอบไพ่เตือน สิบดาบมาเลย นะคะสิบดาบมาเลยมีไพ่เตือนมา หนึ่งใบแล้วให้ระวัง การถูกหักหลังการมีปัญหากับคนข้างๆนี่แหละ ให้ระวังนะคะเนี่ย สิบไม้ไอ้สิบดาบระวังคน ฉ้อโกงเราหักหลังเราคนไม่ซื่อตรงนะคะระวังเจอปัญหากับ คนรอบข้างเห็นไหมจะกุ้มใจกับคนรอบข้างให้ระวังไพ่เตือนสองใบสิบดาบกับ ห้าถ้วยนะคะ ตัดสินใจอะไรก็คิดดีๆนะคะ อ่าแล้วก็จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาที่ สดใสแล้วก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีไพ่เตือนแค่สองใบนะคะที่ ที่ ออกมานะคะทุกคน สนใจก็อยากดูดวงก็ทักได้นะคะ เพราะว่า เงินดูดวงส่วนหนึ่งก็จะเอาไปบูรณะ สร้างกำแพงถวายวัดนะคะ ก็จะทำบุญเรื่อยๆค่ะ เป็นคนใจบุญค่ะ ส่วนหนึ่งก็ซื้อของเลี้ยงสังขารให้อยู่ได้เพื่อจะได้ดูดวงไป เออ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญมาให้จะได้เงินกับการเดินทางก็ไพ่ยังไงก็ยืนยันแล้วก็ พระราชินีถือเหรียญมายื่นมาให้ทุกอย่างดีนะมีไพ่เตือนแค่ระวังคนรอบข้างจะโกงเรา นะคะจะมีปัญหาคนรอบข้างจะทำให้แบบเครียดคิดมากแค่นั้นเองมีไพ่ไม่ดีแค่สองใบเองนะ คนเกิดเก้าเมษายนหรือจะทำอะไรในวันที่เก้าเมษายนนะคะ คนที่จะทำอะไร วันที่เก้าเมษายนแล้วก็เกิดวันที่เก้าเมษายนนะคะไพ่ดีมากๆระวังแค่คนหักหลังเราแค่นั้นเลยค่ะจะสร้างปัญหาให้เราก็คนรอบข้างนี่ แล้วชีวิตจะดีมากเลยมีไพ่เตือนสองใบแค่นั้นเองค่ะ สุดท้ายประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะสำหรับการ ออกไปไหนทำอะไรในวันที่เก้าหรือคนเกิดวันที่เก้าจากชีวิตที่ติดขัดก็จะเหมือนจะได้ไขกุญแจมานะคะ ไพ่ท้าย อันนี้ มันจะมีไพ่เตือนระวังคนหักหลังหรือมีปัญหาไอ เกี่ยวกับ คนรอบข้างนะคะ จะทำให้เกิดปัญหาทำอะไรต้องให้ให้ระวังอันนี้มันมีไพ่เตือนปิดท้ายด้วย คือให้ระวังคนคนรอบข้างหรือคนคิดจะหักหลังเรา เนี่ยมันจะมีแค่แค่สามใบใบปิดนะ อ่าสิบดาบ ก็คือคนที่คิดไม่ดีกับเรา คนที่บางที่จะฉ้อโกงเรา แล้วก็จะทำให้เราเกิดปัญหาเครียดคิดมาก แล้วก็ไพ่ปิดท้ายบอกเลย ให้ระวังอ่า สิ่งที่ทำที่จะเจอปัญหาทำอะไรให้รอบคอบ ให้ระวังสุดๆนะคะ เพราะว่า สิบ สิบไม้คือคนไม่หวังดีแล้วล่ะ เนาะทำให้เกิดปัญหาคิดเครียดเครียดเกิดปัญหาคิดมาก แล้วก็ไพ่ปิดท้ายเนี่ยคือเป็นไพ่แบบ ที่มาเตือนว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย ให้มีสตินะคะสำหรับคนเกิด เก้า เมษายนหรือใครจะทำอะไรในวันนี้นะคะไพ่เตือนสาม สาม สามใบนอกนั้นดีหมดนะคะนอกนั้นดีหมดนะคะ สวัสดีค่ะหมอหน่อยนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีใครสนใจที่จะดูดวงก็ทักได้นะคะใครที่เป็นเกี่ยวกับเส้นนะคะ ก็มาหาเจ๊ได้แต่ต้องนัดก่อนเพราะว่าลูกค้าเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดวงเป็นแนวทางคนเกิดวันที่เก้าสวัสดี